เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
12:08 น.ศบคเร่งตรวจเชิงรุก7ชุมชนรอบตลาดบางแคแจ้งผู้ติดเชื้อมาจาก4จังหวัดสุพรรณบุรีเพชรบุรีสมุทรสาครและนครปฐม 12:23 น.จุรินทร์ส่งชื่อรัฐมนตรีโควต้าประชาธิปัตย์ให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาวันนี้ยืนยันที่ผ่านมาทำงานกับวีรศักดิ์รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ราบรื่น 12:36 น.พรเพชรมั่นใจสวไม่เทการประชุมร่วมรับโหวตแบบไหนก็มีผลกระทบการเมืองยังไม่คุยความร่างย้ำต้องแสดงความกล้าหาญ 12:40 น.อนุทินเผยเร่งสร้างความเข้าใจกัญชาทางการแพทย์ให้ครอบคลุมทุกสหวิชาชีพตั้งเป้าให้บริการในโรงพยาบาล76จังหวัด660แห่ง ล่าสุด 12:51 น.พลเอกประวิตรประชุมบริหารจัดการน้ำกำชับทุกหน่วยแก้แล้งอย่างรัดกุมคาดเมษายนปริมาณฝนรวมจะสูงกว่าปกติ20%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup